ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องเศษส่วนที่เท่ากับหนึ่งค่ะ จริงๆก็ไม่ได้เท่ากับหนึ่งอย่างเดียวมากกว่าหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งเออใช้คำว่าเศษส่วนที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งละกันเนาะอ่ะสำหรับตัวแรกนะคะ เศษส่วนที่เท่ากับหนึ่ง เศษส่วนที่เท่ากับหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่าคือตัวเศษส่วนนะคะที่มีตัวเศษและตัวส่วนเนี่ยเท่ากันคือเป็นตัวเลขเดียวกันเหมือนกันแหละเราจะเรียกว่าเขาคือเศษส่วนที่มีค่าเท่ากับหนึ่ง อย่างอันเนี้ยห้าส่วนห้าก็เท่ากับ หนึ่ง สิบสองส่วนสิบสองก็เท่ากับหนึ่ง เจ็ดส่วนเจ็ดก็เท่ากับหนึ่ง เก้าสิบส่วนเก้าสิบก็เท่ากับหนึ่งโอเคนะเพราะฉะนั้นเราจะสรุปได้ว่าเศษส่วนที่มีตัวเศษและตัวส่วนเท่ากันจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะคะอันนี้คือเศษส่วนที่เท่ากับหนึ่งเนาะ ต่อไปค่ะ เศษส่วนที่น้อยกว่าหนึ่งอ่าเศษส่วนที่น้อยกว่าหนึ่ง หมายความว่าคือตัวเศษ น้อยกว่าตัวส่วนนะคะถ้าตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเนี่ยก็จะหมายถึงว่าเขาคือเศษส่วนที่น้อยกว่าหนึ่ง เช่นเศษสองส่วนห้าเนี่ยก็จะน้อยกว่าหนึ่ง เศษสองส่วนสิบสองเนี่ยก็จะน้อยกว่าหนึ่ง เศษสามส่วนเจ็ดเนี่ยก็จะน้อยกว่าหนึ่งเศษยี่สิบส่วนห้าสิบก็จะน้อยกว่าหนึ่งเพราะว่าตัวเศษเนี่ย มันน้อยกว่าตัวส่วนโอเคนะตอนนี้เรารู้แล้วถ้าเศษกับส่วนเหมือนกันแสดงว่าเท่ากับหนึ่งถ้าเศษน้อยกว่าส่วนแสดงว่าเศษส่วนนั้นน้อยกว่าหนึ่ง นะคะ ต่อไป ตัวเศษส่วนที่มากกว่าหนึ่ง ตัวเศษส่วนที่มากกว่าหนึ่งก็หมายถึงตัวเศษเนี่ยจะมากกว่าตัวส่วน โอเคไหมถ้าตัวเศษมากกว่าตัวส่วนเนี่ยก็แสดงว่ามันจะมีค่ามากกว่าหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนแสดงว่ามีค่ามากกว่าหนึ่ง ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนแสดงว่ามีค่ามากกว่าหนึ่งตัวเศษมากกว่าตัวส่วนแสดงว่ามีค่ามากกว่าหนึ่งและตัวเศษมากกว่าตัวส่วนก็แสดงว่ามีค่ามากกว่าหนึ่งนั่นเอง โอเคนะอันนี้คือเรารู้ถึงเรื่องเศษส่วนที่เท่ากับหนึ่งเศษส่วนที่มากกว่าหนึ่งเศษส่วนที่น้อยกว่าหนึ่งนะคะทีนี้เราจะมาลองไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่สี่ข้อที่ห้าใหญ่นะ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันเนี่ย เดี๋ยวครูทบทวนก่อนเมื่อกี้นี้เนาะ ถ้าเท่ากับหนึ่งหมายความว่าไง เท่ากับหนึ่งก็คือ ตัวบนกับตัวล่างเนี่ย เขาจะเป็นตัวเดียวกัน เช่นเป็นสามก็เป็นสามอย่างนี้ อ่ะ อันนี้เราทำอย่างนี้ ต่อไปถ้าน้อยกว่าหนึ่งหมายความว่าไง น้อยกว่า ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าน้อยกว่า เพราะฉะนั้นตัวบนเนี่ยก็จะน้อยกว่าตัวล่าง ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ ถ้ามากกว่า ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามากกว่า แสดงว่าตัวบนเนี่ยก็จะมากกว่าตัวล่างนั่นเอง อะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาพิจารณากันบ้าง เขาให้จำนวนเรามาทั้งหมดแปดจำนวน เขาถามเราว่าเศษส่วนใดบ้างที่เท่ากับหนึ่ง เศษส่วนใดบ้างที่น้อยกว่าหนึ่ง และเศษส่วนใดบ้างที่มากกว่าหนึ่งนะคะ และเขาให้เราใส่เพราะเหตุใดด้วย เดี๋ยวเราค่อยใส่สรุปตอนสุดท้ายนะคะ เริ่มแรกเลยเราพิจารณาทีละตัวเลยค่ะนักเรียน เราดูทีละตัวเลย เราเริ่มที่เจ็ดส่วนแปดก่อนเลยค่ะ เศษเจ็ดส่วนแปด มันเป็นยังไงกับหนึ่ง ตัวบนมันน้อยกว่า แสดงว่ามันก็น้อยกว่าหนึ่งอ่ะ เราก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลย เศษเจ็ดส่วนแปดอ่ะ เคลียร์ ต่อไปตัวที่สองค่ะ เศษแปดส่วนเจ็ด ส่วนเศษแปดมันมากกว่าใช่ไหม ซึ่งครูบอกแล้วว่าถ้ามากกว่า ตัวบนมากกว่าตัวล่างเนี่ย เอาอ่ะ ถ้าตัวบนมากกว่าตัวล่างเนี่ย จะหมายความว่ามันจะมากกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะมีค่ามากกว่าหนึ่งนั่นเอง ต่อมาค่ะ เศษสิบส่วนสิบสองมันเป็นยังไง ตัวบนน้อยกว่าตัวล่าง แสดงว่ามีค่าน้อยกว่าหนึ่งนั่นเอง เรียบร้อย ต่อไป ตัวบนน้อยกว่าตัวล่าง ก็แสดงว่ามีค่าน้อยกว่าหนึ่งนั่นเอง เห็นไหม ง่ายๆเลย easy easy ต่อไป ตัวบนมากกว่าตัวล่าง ตัวล่าง ตัวล่างไม่มีรอเรือ แสดงว่า มากกว่าหนึ่ง ตัวบนกับตัวล่างเท่ากัน แสดงว่ามีค่าเท่ากับหนึ่ง ถูกไหม เรารู้นี่จะเท่ากับหนึ่งก็ต่อเมื่อมันเป็นตัวเดียวกันนะคะ ต่อไปตัวบนน้อยกว่าตัวล่างก็คือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน พอมันน้อยกว่าปุ๊บแสดงว่าก็ต้องมีค่าน้อยกว่า และสุดท้ายตัวบนกับตัวล่างเป็นตัวเดียวกัน แสดงว่าเขาจะทำไม เขาจะเท่ากับหนึ่งนะคะ เราก็สรุปอีกรอบหนึ่ง สรุปก็คือ เขาบอกว่าเศษส่วนที่เท่ากับหนึ่ง เพราะอะไรมันถึงเท่ากับหนึ่งลูก เพราะอ่ะ ตัวเศษ และ ตัวส่วนมีค่าเท่ากัน โอเคนะ ถ้ามีค่าเท่ากัน แสดงว่ามีค่าเท่ากับหนึ่ง ต่อไปตัวนี้เขาคือน้อยกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าเพราะตัวเศษก็คือตัวข้างบนเนี่ย น้อยกว่าตัวส่วน จำไว้นะ ถ้าตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเนี่ย แสดงว่ามันก็จะมีค่าน้อยกว่าหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ มากกว่าหนึ่ง เพราะอะไร เพราะตัว เศษมากกว่า ตัวส่วน แค่นั้นเอง เรียบร้อย ได้แล้วว่าการรู้จักเศษส่วนที่มากกว่าหนึ่ง น้อยกว่าหนึ่ง แล้วก็เท่ากับหนึ่ง ก็มีเท่านี้นะคะนักเรียน ต่อมา ถ้าเกิดว่าครูพูดเร็วไปอ่ะ นักเรียนก็ไปย้อนดูข้างหน้านะ ว่า ครูอธิบายว่าอะไรบ้างนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาดูเศษส่วนกับเศษหนึ่งส่วนสอง เศษส่วนกับเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ย มันจะมีความเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง ก็คือคำว่าหนึ่งส่วนสองเนี่ย มันจะเรียกอีกอย่างหนึ่งได้คำว่าครึ่งหนึ่ง นะคะ ครึ่งหนึ่ง สมมุติว่าหนูไปเจอโจทย์อย่างเงี้ย แล้วโจทย์เขาบอกว่ามันคือครึ่งหนึ่ง ให้นักเรียนรู้เลยว่า ครึ่งหนึ่งอะ ครึ่งหนึ่ง ถ้ามันคือครึ่งหนึ่ง ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็ครึ่งครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเราพูดก็คือครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าหนูเจอโจทย์เขาบอกว่ามันคือครึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็คือรู้ไว้เลยว่ามันมาจากเศษหนึ่งส่วนสอง นะคะ ทีนี้เขาบอกว่า ถ้า เราต้องการที่จะพิจารณาเปรียบเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ย วิธีการทำเนี่ย เราจะต้องไปหาครึ่งหนึ่ง ก็คือไปหารสองก่อน ของตัวส่วนนะคะ จากนั้นเราก็มาพิจารณาตัวเศษค่ะ ก็คือหมายความว่าถ้านักเรียนเนี่ย ถ้าเราไปทำครึ่งหนึ่งมาแล้ว แล้วตัวเศษก็คือตัวบนเนี่ยน้อยกว่า แสดงว่าเขาก็จะมีค่าน้อยกว่าหนึ่งส่วนสองเลย ถ้าหากว่าเราทำตัว เศษนะคะ เท่ากับครึ่งหนึ่งของส่วนแล้วเนี่ย แสดงว่าก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ถ้าเกิดว่าเราทำตัวเศษออกมาเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งของตัวส่วน แสดงว่ามีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง โอเคนะ อ่ะ มันอาจจะแบบงงๆนิดนึง เพื่อความเข้าใจมากขึ้น เราก็จะไปดูในแบบฝึกหัดกันนะคะ อันนี้คือแบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดข้อหนึ่งใหญ่นะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ เราต้องไปหาครึ่งหนึ่งมาก่อนนักเรียน ไปหาครึ่งหนึ่งของตัวนี้มาก่อน ครึ่งหนึ่งของสิบเอ็ดคือเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งของสิบเอ็ด เราก็เอาสิบเอ็ดเนี่ยไปหารสอง สองอะไรได้สิบ สอง ห้า สิบ ลบกันเหลือหนึ่ง เราก็ ใส่จุดทศนิยมแล้วก็เติมศูนย์นะคะ สอง ห้า สิบ ลบกันเหลือศูนย์ แสดงว่าครึ่งหนึ่งของเขาเนี่ยคือ ห้าจุดห้า โอเคปะ เวลาเราทำนะเราไปหาตัวครึ่งของตัวส่วนมาก่อน ปรากฏว่าพอเราไปเจอเป็น ห้าจุดห้า ปุ๊บ นักเรียนดูระหว่างตัวบนก็คือ สี่ กับ ห้าจุดห้า ตัวข้างบนนะ เราดูตัวบนเป็นหลัก ตัวบนมันทำไมกว่า มันน้อยกว่าใช่ไหม พอมันน้อยกว่าปุ๊บ ก็แสดงว่ามันน่ะน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเลย โอเคไหมคะ อ่า เพราะว่า หนึ่งส่วนสองเนี่ยคือครึ่งหนึ่ง ฉันไปหาครึ่งหนึ่งมาแล้ว พอไปหาครึ่งหนึ่งมาแล้ว ปรากฏว่าสี่เนี่ยมันยังน้อยกว่าครึ่งหนึ่งอีก ก็แสดงว่ามันจะมีค่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งอีก โอเคนะ เพราะฉะนั้นเศษสี่ส่วนสิบเอ็ดเนี่ยก็จะมีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง นะคะ ต่อมา เรามาดูเศษเจ็ดส่วนสิบสี่กันบ้าง เราจับหารสองเลยค่ะ หารสองปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ปรากฏว่ามันได้เป็นเท่าไหร่ลูก อ่ะ ได้เป็นเจ็ด ใช่ไหม เราได้เป็นเจ็ดปึ๊บนะคะ ได้เป็นเจ็ด แล้วเราก็ไปดูตัวตัวเศษ อ๋อ ลิ้นพันแล้ว ไปดูตัวเศษ ปรากฏว่าตัวเศษมันทำไมกัน เท่ากันกับครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ ตัวเศษมันเท่ากันกับครึ่งหนึ่ง ก็แสดงว่ามันมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเศษเจ็ดส่วนสิบสี่ นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวที่สาม เราก็ไปหาครึ่งหนึ่งของสามสิบสองมาก่อน หนูก็ไปจับหารสองเลยนะเนี่ย อ่า หารสอง สามสิบสอง หารสองนะคะ ก็สอง หนึ่ง สอง ลบกันเหลือหนึ่ง ดึงสองลงมา สอง หก สิบสอง ลบกันเหลือศูนย์ แสดงว่าครึ่งหนึ่งของเขาคือสิบหก ถูกไหม แต่ว่าตัวบนของเราเนี่ยมันเป็นยังไงตัวบนของเรา ตัวบนของเราเนี่ยมันมากกว่าสิบหก แสดงว่ามันก็คือมีค่ามากกว่า เศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อต่อไปค่ะเราจับหารสอง ยี่สิบสี่หารสองได้เท่าไหร่ ได้สิบสองถูกไหม แล้วตัวบนมันทำไมกว่า มันน้อยกว่า มันเท่ากับหรือมันมากกว่า มันน้อยกว่าสิบสองที่เราหามาได้ใช่ไหม แสดงว่ามันก็น้อยกว่า เราก็มาใส่ในช่องที่น้อยกว่าได้เลย นะคะ ต่อมา อันนี้ก็เหมือนกันหนูก็มาหารสองค่ะ เพื่อหาความเป็นครึ่งหนึ่ง ปรากฏว่าหารสองออกมาได้สิบหลังจากนั้นพิจารณาตัวล่างกับตัวบน มันเป็นยังไงกัน มันเท่ากัน พอมันเท่ากันปุ๊บก็แสดงว่ามันก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง นะคะ ต่อไป ข้อต่อไปค่ะ เราก็จับหารสองเลย หารสองก็จะได้ออกมาเป็นเก้าถูกไหมนักเรียนลองไปหารเองนะ อาหารก็ได้เก้านะคะ แล้วเราก็เปรียบเทียบตัวบนกับตัวล่าง ปรากฏว่าตัวบนเนี่ยคือสิบสองมีค่ามากกว่าเก้าเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเขาอยู่ในเศษส่วนที่มากกว่านั่นเอง ไปไปต่ออีกสามข้อจ้ะ ต่อไปเราไปหาตัวหกหารสองเราจะหารสองเสมอ ได้ออกมาเป็นแปดเราจับตัวล่างกับตัวบนเปรียบเทียบกัน ปรากฏว่าตัวบนมันน้อยกว่า เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ว่ามันคือเศษห้าส่วนแปดนั่นเองนะคะ และต่อมาเราหารสองอ่ะเรามาหารสองกัน หารสอง สอง หก สิบสอง ลบกันเหลือหนึ่งเติมจุดใส่ศูนย์ สอง ห้า สิบ ลบกันเหลือศูนย์แสดงว่าครึ่งหนึ่งของสิบสามก็คือ หกจุดห้า นั่นเอง ปรากฏว่าพอเราไปได้ หกจุดห้า ปุ๊บ แปด มันทำไมกว่า หกจุดห้า มันมากกว่า หกจุดห้า เราก็จะได้ว่ามันคือ แปด ส่วน สิบสาม นั่นเองค่ะ และต่อไปค่ะ หารสองก็จะได้ สี่สิบสี่ หารสอง ก็คือ ยี่สิบสอง นั่นเอง เราจับตัวล่างกับตัวบนเปรียบเทียบกัน ก็จะเห็นว่าตัวบนมันน้อยกว่า เพราะฉะนั้นก็จะได้ สิบเก้า ส่วน ยี่สิบสอง นั่นเอง นะคะ อันนี้คือวิธีการทำการหาว่าตัวไหนมันน้อยกว่า หนึ่งส่วนสอง ตัวไหนมันมากกว่า หนึ่งส่วนสอง และตัวไหนมันเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จบเพียงเท่านี้ให้นักเรียนไปลองทำความเข้าใจเพิ่มนะ เพราะครูรู้สึกว่ามันก็เข้าใจยากอยู่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ชั่วโมงนี้นะคะ ก็ไม่มีการบ้านนะคะ นักเรียน ก็เจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ